โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์วัดโพนข่า
บัดนี้บุญเอ้ยบุญ อันบุญสู้บุญคำบุญ
ร่วมงานทำบุญวันบูรพาจารย์
แล้วนอทาน
พระเดชพระคุณพระศาสนาดิโลก
ตัวอย่างหลวงปู่ปาน
หลวงปู่ปานสั้นโย
เป็นสิจากโลก
อดีตเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุต และอดีตเจ้าวาดวัดโพนข่า ณ วัดโพนข่า ตำบลโพนข่า
แม่น
อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
ตามนละใจ
ในวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2558 แรม 6 ค่ำเดือน 7
โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ ละนา
กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2558 แรม 6 ค่ำเดือน 7
บัดนี้ว่าโอ้น้อง
เวลา 6 นาฬิกา
จะถึงเรื่อง
ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 9 นาฬิการับฟัง พระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา 10:30 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูป สวดพระพุทธมนต์ พระสงฆ์สวดทักษิณานุปทาน ถวายเครื่องไทยธรรมไทยทาน เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณร
บ้าน
พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
โอ้ยยายเอ้ยยายญาติพี่น้องนั่นแม่ป่าจริงแท้หากบ่หลาย ห้าหกคนน้องอาย ห้าหกคนน้องอาย ลูกพ่อแม่นอเดียวกัน ยายเอ้ย โอ้ยนาย
ขอเชิญศิษยานุศิษย์จองเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมกัณฑ์เทศน์องค์แสดงพระธรรมเทศนา จองเป็นเจ้าภาพ ถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดพระพุทธมนต์ 10 รูป
บ้านตำบลบอนยังพ้นคาฟัง
จองเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตร
ศรีสะเกษนอนำกัน
จองเป็นเจ้าภาพถวายของชำร่วย
ประวัติมีหลายเรื่องพอเดียง
จองเป็นเจ้าภาพถวายพระสงฆ์สวด ทักษิณานุปทาน
ไอ้สีบอกกล่าวขาน
จองเป็นเจ้าภาพโลงท่านอาหารหวานข้าวตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามรายละเอียด และจองเต็นท์โรงทานได้ที่ สำนักงานวัดโพนข่า หมายเลขโทรศัพท์
อย่างหลวงปู่ปาน แม่นสิจากโลกแล้วยังเป็นแก้ว แม่นหน่วยงามนละใจ อ๋อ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  โอ้ย โอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้หนอ ก่อนสิจะถึงเรื่องพระศาสนาดีโลกนั้นแล้ว